สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูฝนอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆอยู่กับครูฝนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะครูฝนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเด็กๆไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะครูฝนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การเมืองการปกครองของไทย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง
การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การปกครองในระบอบประชาธิปไตยของไทย ลักษณะสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีดังนี้ หนึ่ง ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียว จะแบ่งแยกมิได้ สอง ประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สาม อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ได้แก่ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการ โดยพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรี และอำนาจตุลาการผ่านทางศาล สี่ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ห้า รูปแบบการปกครองของไทยเป็นแบบรัฐสภา ประกอบด้วยสองสภาคือ สภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา หก ประชาชนชาวไทยย่อมได้รับการคุ้มครองตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนด เจ็ด ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง แปด ประชาชนมีสิทธิออกเสียง หรือลงสมัคร เพื่อเข้ารับการเลือกตั้ง เป็นผู้แทนราษฎร ตามที่กฎหมายกำหนด เก้า รัฐบาลมาจากเสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยมีพรรคฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐสภา ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพในด้านต่างๆ เช่น เสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น สิทธิในการได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความสำคัญของการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ระบอบประชาธิปไตยให้ความสำคัญกับประชาชน ในฐานะที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย เป็นระบอบที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการบริหารประเทศ ทั้งทางตรงและทางอ้อม บทบาทของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยจึงมีความสำคัญมาก ความสำคัญของการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย แบ่งออกเป็นสามด้าน คือ ด้านความเสมอภาค ด้านสิทธิ และด้านเสรีภาพ โดยสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ด้านความเสมอภาค ทำให้ประชาชนมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน เช่น การได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายที่เท่าเทียมกัน การมีความเท่าเทียมกันในการเข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการตรวจรักษาสุขภาพในโรงพยาบาล สอง ด้านสิทธิ ทำให้ประชาชนมีสิทธิด้านต่างๆ เช่น มีหลักประกันในเรื่องความปลอดภัย ทรัพย์สินของประชาชนได้รับความปลอดภัย ผู้สูงอายุหรือผู้พิการมีสิทธิได้รับสวัสดิการ สิ่งอำนวยความสะดวก และความช่วยเหลือที่เหมาะสมจากรัฐ สาม ด้านเสรีภาพ ทำให้ประชาชนมีเสรีภาพด้านต่างๆ เช่น เสรีภาพในการเลือกนับถือศาสนา เสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพที่ถูกกฎหมาย ได้ตามที่ตนเองต้องการ สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ แต่ต้องไม่กระทบต่อความมั่นคงของชาติ หรือไม่ผิดศีลธรรม ไม่ว่าจะโดยการพูด การเขียน การพิมพ์ หรือการโฆษณา สามารถรวมตัวกันเป็นสมาคม สหภาพ สหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร หรือองค์กรรูปแบบอื่นๆได้
มาดูบทบาทหน้าที่ของพลเมืองในกระบวนการเลือกตั้งกันนะครับ การเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ก่อนการเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องศึกษาประวัติผลงาน นโยบาย และพฤติกรรมของผู้สมัครรับเลือกตั้งอย่างละเอียด เพื่อให้คนที่มีความรู้ความสามารถและเป็นคนดีเข้ามาทำหน้าที่ในการบริหารประเทศนะครับ ระหว่างการเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิเลือกตั้งควรออกไปใช้สิทธิทุกคน และควรวางตัวให้เป็นกลาง ก่อนเข้าคูหาต้องตรวจสอบรายชื่อว่า ตรงกับทะเบียนบ้านที่เรามีชื่ออยู่หรือไม่ ศึกษาขั้นตอนให้เข้าใจ และปฏิบัติตามให้ถูกต้อง เพื่อจะไม่ทำให้บัตรเสีย กรณีที่ไปเลือกตั้งไม่ได้ ให้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปลงคะแนนเลือกตั้งตามวันและเวลาที่กำหนดเอาไว้ได้ หลังการเลือกตั้งตรวจสอบและติดตามผลงานของผู้ที่เราเลือกเข้าไปเป็นตัวแทน ว่าทำหน้าที่ได้ดีหรือไม่ ถ้าไม่ปฏิบัติตามหน้าที่หรือนโยบายที่เคยให้ไว้ ผู้ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสามารถลงชื่อถอดถอนได้ ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะครับ
วันนี้ครูฝนก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ โดยให้เด็กๆทำลงไปในสมุดวิชาสังคมศึกษา เด็กๆอย่าลืมเขียนวันที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เรามาดูกิจกรรมที่ สิบเจ็ด นะคะ ให้เด็กๆวิเคราะห์แผนภาพความคิด อำนาจอธิปไตย แล้วเติมคำลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กันนะคะ อำนาจอธิปไตยนะคะ แบ่งออกเป็นสามฝ่ายได้แก่ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจตุลาการ แล้วที่ว่างไว้นะคะ ให้เด็กๆเติมคำตอบลงไปนะคะ มีทั้งหมด หก ข้อนะคะ ที่เด็กๆจะต้องเติมคำตอบลงไป เด็กๆสามารถดูคำตอบได้ในคลิปวิดีโอความรู้นะคะ หรือว่าเด็กๆจะเปิดหนังสือหาความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดด้วยความตั้งใจ เด็กสามารถตกแต่งระบายสีให้สวยงามได้เลยนะคะ
เด็กๆคนใดที่มีข้อสงสัยนะคะ เด็กๆสามารถสอบถามครูฝนเพิ่มเติมนะคะ ในไลน์ส่วนตัวของครูฝน หรือว่าจะสอบถามในไลน์กลุ่มส่งงานก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูฝนก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจชมคลิปวิดีโอจนจบ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.